AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจที่เราจะมาย่อยให้ฟังกันง่าย ๆ ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเปิดแบบเก๋ๆหน่อยนะคะ เมื่อจอทีวีไม่ได้มีแค่คน แต่มี AI มาแจม ความบันเทิงและการรับรู้ข่าวสารของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
โห เปิดมาคมขนาดนี้ต้องเป็นเรื่อง AI หรือปัญญาประดิษฐ์แน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเก่ากันเรื่องที่ AI กำลังจะเข้ามาแบบว่าเขย่าวงการสื่อแบบเต็มๆเลย
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็คือมีรายการข่าวในเยอรมนีครับ ที่เขาให้ AI เป็นคนเล่าข่าวทั้งหมดเลย
ฮะ จริงเหรอคะ AI เล่าข่าวเองเลย
ใช่ครับ ฟังไม่ผิด AI ทำเองเกือบหมดเลย ข้อมูลที่เราไปขุดๆคุยๆมาวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งข่าวต่างประเทศ บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มีคลิปจากรายการจริง ๆ ด้วย
อือหือ น่าสนใจมาก ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราดูตัวละครในเกม หรืออวตารสุดเท่ มายืนเล่าข่าวประจำวันให้ฟังแทนพิธีกรคนจริง ๆ อะไรแบบนั้นเลย
ใช่เลย ประมาณนั้นเลย ช่องข่าวเยอรมันชื่อ WELT TV อะครับ อ่านว่า WELT TV เขาเพิ่งเปิดตัวรายการใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย
รายการชื่ออะไรคะ
ชื่อ KI WELT ครับ อ่านว่า KE WELT คือมันเป็นภาษาเยอรมันอะแปลง่ายๆ ก็โลก AI
อ๋อ โลก AI
จุดขายหลักๆ ของรายการนี้ก็ตามชื่อเลย คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และสร้างโดย AI เกือบทั้งกระบวนการ
โห สร้างโดย AI เกือบทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับคำว่าเกือบทั้งหมดนี้สำคัญมาก เพราะว่า AI หรือสมองกลอัจฉริยะเนี่ยรับหน้าที่ไปเยอะมากจริง
ทำอะไรบ้างคะ AI เนี่ย
ๆ ตั้งแต่คิดหัวข้อข่าวเลยนะ แล้วก็ไปหาข้อมูลเขียนสคริปต์รายการออกแบบฉาก ออกแบบสตูดิโอ ใช้เสียงสังเคราะห์
อือหือ
แล้วที่เด็ดสุดคือสร้างอวตารหรืออวตารที่ว่าเนี่ยแหละครับ เป็นตัวละครเสมือนจริง มาเป็นคนเล่าข่าวแทนคนไปเลย
ว้าว เจ๋งอะแล้วคนจริง ๆทำอะไรบ้างล่ะคะเนี่ย
เห็นว่า AI เหมางานไปถึง 90%เลยนะ
โห 90%
ใช่ เหมือนเวลาเราทำงานกลุ่มเลย แล้วมีเพื่อนคนเก่งๆ ในกลุ่มแบบว่า รับทำไปเกือบหมดเลย
ใช่ใช่ มีเพื่อนแบก
เหลือให้ทีมงานที่เป็นคนจริงๆอะครับ ซึ่งก็คือกองบรรณาธิการคอยคุม คอยตรวจงานอยู่ข้างหลัง แค่ 10%เท่านั้นเอง
อ๋อ ก็มีคนคุมอยู่สินะคะ แล้วรายการนี้ออกอากาศเมื่อไหร่ ยาวแค่ไหนคะ
รายการนี้ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีครับบ่าย2โมง45 ตามเวลาที่เยอรมนี
อือฮึ
ความยาวก็ประมาณ 15 นาทีกำลังดีเลย ไม่นานไป
แล้วเนื้อหาตอนแรกๆเขาพูดเรื่องอะไรบ้างคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
มีครับมีครับ ตัวอย่างข่าวที่เล่าตอนแรกๆ ก็เช่น เรื่องหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนคนเป๊ะๆเลยนะ ในจีนที่มันเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ตัวเองได้
โห เปลี่ยนแบตเองได้ด้วย
ใช่จะได้ทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องพักเลย แล้วก็มีเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับ AI ของยุโรปที่กำลังเถียงๆกันอยู่
อ๋อ เรื่องพวกนี้นี่เองก็น่าสนใจดีนะคะ
พอเปิดรายการมาอวตารที่ว่าเป็นพิธีกรเนี่ยเขาก็แนะนำตัวชัดเจนเลยนะ พูดประมาณว่า ผมอาจจะไม่ใช่คนจริง ๆ นะครับ เป็นแค่อวตารก่อน
อ๋อ ก็ดีนะคะ ชัดเจนดี แต่แหมมันก็ต้องมีมุมขำๆ หรือเรื่องให้เราแอบแซวได้บ้างสินะใช่ไหมคะ
มีสิครับมีมีฮ่าฮ่า
ว่าแล้วเชียว เล่ามาเลยค่ะ
คืออวตารตัวนี้เนี่ย เขาจำลองหน้าตาท่าทางมาจากนักข่าวจริง ๆ ของช่องเขาเลย ชื่อ Paul Cleansing อ่านว่า Paul Cleansing
อ๋อ เอาคนจริงมาเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ ดูเผินๆก็เนียนมากนะ ทั้งการขยับตัวการพูดจาสีหน้าท่าทาง
แต่ต้องมีแต่สิคะ
แต่ดันมีจุดโป๊ะ <laughs> คือสังเกตดีๆ จะเห็นว่าไม่มีไมโครโฟนติดที่ปกเสื้อ
อ๋อจริงด้วย ปกติผู้ประกาศข่าวต้องมีไมค์หนีบปกเสื้อนี่นา
ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่มี แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ ดันถือรีโมทคอนโทรลไว้ในมือด้วย
ฮะ รีโมท ถือไว้ทำไมเขาจะกดเปลี่ยนช่องเหรอคะ หรือว่าเอาไว้คุมสไลด์
<laughs> นั่นสิครับ อันนี้ไม่รู้เลยจริง ๆ ว่าถือไว้ทำไม ดูแปลกๆ เนาะ
แปลกจริงค่ะ
แต่ถึงแม้จะดูว้าว ดูล้ำเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเนี่ย มันก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเหมือนกันนะครับ
อ๋อ มีคนไม่ชอบด้วยเหรอคะ
ไม่เชิงไม่ชอบซะทีเดียวครับ แต่นักวิเคราะห์สื่อที่เยอรมนีบางคนเขาให้ความเห็นว่า รายการมันดูราบรื่นเกินไปน่ะ
ราบรื่นเกินไป หมายความว่าไงคะ
คือเหมือนมันขาดความลึก หรือมุมมองอะไรใหม่ๆ ที่ปกติเราจะได้จากนักข่าวที่เป็นคนจริง ๆ นะครับ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับว่า AI มันเล่าไปเรื่อยๆ ตามสคริปต์ แต่ยังขาดการตัดสินใจว่าจะเน้นประเด็นไหนเป็นพิเศษ หรือจะเล่ามุมไหนให้มันจี้ใจคนดูแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนยังขาดสิ่งที่เรียกว่า วิจารณญาณแบบนักข่าวมืออาชีพ
นั่นสินะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดเหมือนกัน คือเรื่องความโปร่งใสค่ะ
ความโปร่งใสยังไงครับ
เพราะว่ารายการนี้เขาใช้ทั้งภาพข่าวจริง ๆ กับภาพหรือวิดีโอที่ AI สร้างขึ้นมาผสมผสมกันไป
อืม
แต่เหมือนกับว่าไม่ได้บอกผู้ชมตลอดเวลาว่าอันไหนคือของจริง อันไหนคือ AI เนรมิตขึ้นมา
อ๋อ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ อาจจะทำให้คนดูสับสนได้
ใช่ค่ะ ก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณากันต่อไป แต่ถึงแม้จะใช้ AI เยอะขนาดนี้ ทางช่อง WELT TV เขาก็ยืนยันนะคะว่า มีทีมงานที่เป็นมนุษย์จริง ๆ คอยควบคุมดูแลคุณภาพอยู่
อ๋อ ก็คือมี editor คอยเช็คอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของงานข่าวอยู่ตลอด แล้วผู้บริษัทระดับสูงของบริษัทแม่เขาชื่อ Axel Springer อะครับ
อ่านว่า Axel Springer
อือหือบริษัทใหญ่เลยนะนั่น
ใช่ครับ เขาก็ออกมาพูดทำนองว่าการปฏิวัติของ AI เนี่ยมันมาแน่ ๆ เราหยุดมันไม่ได้หรอก
อืม จริงค่ะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันให้ได้
ก็เป็นมุมมองของผู้บริหารที่ต้องปรับตัวนะคะ
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะบริษัทแม่เนี่ยก็เคยมีข่าวลดพนักงาน เพื่อปรับโครงสร้างเป็นเน้นดิจิตอลกับ AI มากขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ เขาก็เดินหน้าเรื่อง AI มาสักพักแล้วสินะคะ
ครับผม แล้ว WELT TV เขาก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ ว่าเป็นช่องแรกในเยอรมนีเลยที่ทำรายการข่าวโดยใช้ AI เต็มรูปแบบขนาดนี้
โอ้โห เป็นเจ้าแรกเลย
ใช่ครับ ช่องอื่นๆอาจจะเคยลองใช้ AI แค่บางส่วน เช่น สร้างแค่อวตาร หรือให้ AI ช่วยร่างบทข่าว ช่วยเขียนสคริปต์อะไรเงี้ย
อือหือ
แต่ยังไม่มีใครทำครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบแบบ WELT TV
งั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของวงการข่าวเลยนะคะเนี่ย
สรุปได้ว่าการที่ WELT TV กล้าทำรายงานข่าวด้วย AI เต็มขั้นแบบนี้เนี่ย ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ แล้วก็น่าจับตามองสุดๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกเลยว่าเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนวงการสื่อไปอีกเยอะ แล้วก็เร็วกว่าที่เราคิดไว้มาก
ใช่เลยครับ
แม้ว่ามันจะมีคำถามตามมาเยอะแยะเลย ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใสที่ว่าเมื่อกี้ หรือเรื่องที่หลายคนกังวลว่า เอ้าแล้ว AI จะมาแย่งงานคนหรือเปล่า
อืม ประเด็นนี้ก็ใหญ่
แต่ดูเหมือนว่าคนในวงการสื่อเองก็เริ่มมองแล้วล่ะค่ะ ว่า AI เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
ก็คงต้องปรับตัวกันไป
ๆ ค่ะ คงต้องหาวิธีทำงานร่วมกับมัน หรือใช้มันเป็นเครื่องมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทน
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วอนาคตของการเล่าเรื่องการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ เนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นสิคะ
AI จะกลายเป็นพระเอกเต็มตัวเลยไหม หรือจะเป็นแค่ผู้ช่วยคนเก่งอยู่เบื้องหลังเหมือนเดิม
แล้วในมุมของคนรับสารอย่างพวกเราล่ะคะ จะต้องปรับตัวยังไงบ้าง ต้องมีทักษะอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ทันโลกที่มันหมุนเร็วขึ้นทุกวันแบบนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้น่าจะต้องติดตามกันยาวๆเลยครับว่าเทคโนโลยีมันจะพาเราไปถึงไหน
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ติดตามเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ที่เรานำมาย่อยให้เข้าใจง่ายๆ ได้ใหม่ 7 โมงเช้าทุกวันที่ช่อง iPhenomenon นะครับ
AI.
วันนี้สวัสดีครับ
Podcast.
สวัสดีค่ะ
Worldwide.